ถ้าแม่มีขนมในมือก็จะประมาณนี้ ใครอยากกินขนม ใครอยากกินขนม ใครอยากกินขนมลูก อ่ะอ่ะอ่ะใครอยากกินขนม ใครอยากกินขนม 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 นั่นแน่อันน่ะ ใครอยากกินขนมดูดูดู ใครอยากกินขนม เดี๋ยวดิแม่ยังไม่ได้ให้กินเลย เดี๋ยวสติแตกเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ยังไม่ได้ให้กินเลยนะ แม่ยังไม่ได้ให้หนูกินเลยลูก ทำไงก่อนอ่ะต้องทำไงก่อน ไม่รู้หวัดดีไม่เป็น อ่ะลูกอ่ะ ไปละไปละไปละ